สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างกันต่อ ลืมเวลา ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย บนเนาะ บนประจำวัน พุธ ที่ 8บ่
ที่8ที่8
/10/68 เลขมัน45เดี๋ยวเพลงเข้าลิขสิทธิ์มัน95 06เอาบนก่อนนะบนก่อนค่อยล่าง พัน สิบร้อยพัน ร้อยสามครั้งหนึ่งสองสาม 12 ครั้งเอ้ยปันบีมะพร้าว บวกหนึ่งคงที่ พัน บวกร้อย บวกร้อยบวกเจ็ดคงที่เนาะ ดูมันจะตรงกันไหม9 3 5 15บวก0บวก1 9 5เหมือนกันเลย บวก7 9แล้ว10ได้5 5บวก2เป็น7 7บวก5เป็น12 9แล้ว10 11 1 3 4 4นี่จะเอาไหมนี่ เอามัน5 4เนาะต้องกันไว้ จับคู่คือ5 1 5 3 5 4 7 1 7 3 7 4หลักร้อยของเรามันเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ก็คือ5 5บวก9บวก4 นี่ 56 94 56 554 654 78 นะ 4 78 34 หลักร้อย <laughs> เลขออกไปที่ 54 654 ต่อมา เลขออก 94 86 54 1000 1 2 3 1 2 บวก 1 คงที่ 5 บวก 6 บวก 7 8 3 6 ก็ 18 อีก 8 บวก 6 บวก 7 เท่ากับ 1 3 4 เหมือนเดิม <laughs> 8 บวก 8 เป็น 16 บวก 1 เป็น 7 7 9 7 บวก 8 เป็น 5 บวก 6 เป็น 1 1 บวก 2 บวก 1 เป็น 4 ก็คือ 7 1 7 3 7 4 9 1 9 3 9 4 ถ้าเอาสูตรนี้ลงก็เป็นตัวกลับเนาะ ก็ได้ดี ถ้าเรากลับ ถ้าใครไม่ชอบตัวนี้ก็ออกกันไว้เฉยๆ กันมันไว้ เลขหลักร้อยของเราก็มี 8 กับ 7 8 กับ 7 ก็ใช้ตัวนี้แหละบวกกันเหมือนเดิม 8 บวก 8 บวก 5 8 บวก 8 บวก 1 9 บวก 9 บวก 1 เออ โอเค มัน 8 8 เป็น 16 6 7 6 บวก 1 เป็น 7 เลขออกไปที่ 93 เนาะ มันเป็นตัวกลับ 7 9 3 ได้โต๊ด <laughs> ได้โต๊ดตัวเดียว หลักร้อยผิด ถ้าเรากลับก็ถูกอยู่เนาะ เพราะว่า FC ว่าผิดคือผิดถูกคือถูก <laughs> ถ้าจะไปสลับขึ้นมันก็ถูก ถ้าสลับขึ้นมันก็ถูก ได้ 71 กับ 93 เลขเนาะ เราบังคับมันไม่ได้ แล้วแต่มันจะเป็นไปตามสูตรของมัน ว่ามันเข้าก็ดีแล้วเนาะ 17 17 39 1 2 1 3 2 1 3 7 21 ก็ 1 3 2 เป็น 6 บวก 1 อีก 1 บวก 7 บวก 7 คงที่ 6 และ 7 8 9 9 บวก 2 9 10 11 เอาเลขข้ามเลข 7 8 เป็น 5 5 บวก 2 5 แล้ว 6 7 8 บวก 2 บวก 1 บวก 2 บวก 1 หลักร้อยก็คือ 3 1เป็น 3 3 4 5 3 4 2หาง 93 95 97 98 15 17 18ชอบตัวไหนก็จัดไป เลขมันจะชอบออกตัวท้าย 45 93 97นะ 97 15เลขหลักร้อยก็คือ 7 3 21ได้ 1 1บวก1คงที่ ก็คือ 3 4 3 9 7 3 1 5 4 9 7 4 1 5อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ จัดไป 15 79 97เอามาชนตัวนี้ด้วย <laughs> ทำให้มันมาชนตัวนี้ใน15นี่ แต่มันไม่ชนนะ ชนที่15นะคะ หลักร้อยใหม่สูตรเก่ามันไม่เข้า สูตรเก่ามันไปเข้าที่17เนาะตอนนั้น17มันเปลี่ยนไปมันไปเอาหลักไปร้อยบวก3ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแค่ไว้ลุ้นจ้า ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น317 397กันไว้ ชอบสีก็ไป บางทีมันเสียไปหมดนี่แหละ4หางตัวละ5 บาทโถ <laughs> ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นตัวนี้กันไว้เฉยๆเอามากันไว้ แคปไว้ลุ้นจ้าชอบก็จัดไปขัดก็ผ่าน ใครจะว่ายังไงก็ว่าเหอะเรียกไม่เข้า <laughs> จะด่าจะว่ายังไงก็ได้ มันไม่เข้าก็คือไม่เข้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า